ประมาณ5 เดือนเลยที่มาเลี้ยง
นู่นครับ
จากลูกเล็กลูกเล็กมีไหม
จากลูก
นี่ลูกเลย
นั่น5 เดือน
มันแล้วดิดูแล้วก็ตาเกรงไหม เพราะมันไหวไม่อยู่แล้วแบบนั้นนักตึงคนดู
ไปไป
ทำงานเนาะ
ไป
คือมันเราต้องย้ายกันนาดเลย ย้ายไม่ว่าจากมาคือฮิตได้ใหญ่
เร็วเลยมั้ง
นี่ หมุนนะ
ปากมันนู่นนะ
นั่นแหละปาก
ครับ
แล้วไม่ได้ตีดิ
แล้วก็
ตั้มมันเป็นรูปตั้มไปเลยนะ
เพราะว่า
ตัวจะมาเราเรียกว่าโรคปีนี่ กล้ามา
ช่องเส้น
ช่องเส้น
ช่องเส้นเลือกแปดเส้นเลือก
เนื้อเป็ดเส้น
ได้ประมาณ20%
ประมาณ20%เดี๋ยว
เบาๆเบาๆไม่ต้องดึงเร็วๆดึงไปช้า
ทำ